สวัสดีค่ะ วันนี้ Changroo พามาดูการยกโครงสร้างอิฐก่อรับน้ำหนักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เล็กเจอยู่กับพี่สมิธแล้วก็พี่จุ้ยเจียรศักดิ์นะคะ เราอยู่กันที่โรงภาษีร้อยชักสามที่อยู่บริเวณเจริญกรุงนะคะ
ลองภาษีลอง
หรือว่าอาคารศุลกสถานนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพบผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำถึงการยกโครงสร้างนะคะ เป็นเทคนิคเฉพาะเจาะลึกกันเลยในทางวิศวกรรมนะคะ เดี๋ยวไปพบกันค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาให้อาจารย์ให้ความรู้กับวิศวกร
อาจารย์เคยยกอาคารอื่นๆมาก่อนไหมครับ
ถ้าพูดถึงอาคารที่ยกเนี่ยมันมีอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก อาคารเรือนไม้ทั้งหลัง แล้วก็อาคารอิฐก่อ อิฐก่อนี่หมายถึงอิฐก่อรับน้ำหนักนะครับ หมายความว่าทั้งอาคารเนี่ยเป็นอิฐก่อหมดเลยถ่ายแรงด้วยโดยการใช้อิฐกับตัวประสานไม่ได้มีเหล็กเสริม ถ้าบอกว่าอาคารที่มีความสูงคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยเราเคยยก5ชั้นมาเป็นอาคารเอียง แต่ถ้าเป็นอิฐก่อต้องบอกเลยว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารอิฐก่อที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงมากที่สุดนะครับที่เราจะยกขึ้นมีการยกด้วยระบบโค้งนะครับแต่ว่าที่คำถามของอาจารย์คือเคยยกอาคารประเภทนี้มาไหมอิฐก่อเหมือนกันเคยครับยกตัวอย่างเช่นอาคารสุนันทาลัยในโรงเรียนราชินีอาคารวังมะลิวันนะครับตรงถนนพระอาทิตย์แล้วก็จะมีเป็นพวกโบสถ์นะครับโบสถ์เนี่ยมีหลายที่อย่างโบสถ์วัดบางประกอบโบสถ์วัดเกาะพญาเจ่งวัดแคนอกโบสถ์วัดกลางเกร็ดอย่างนี้เป็นต้นมากกว่า30หลังโดยประมาณครับ
อย่างอาคารโรงภาษีร้อยชักสามมีความสูงประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ความสูงอยู่ที่ประมาณเกือบ18 เมตรโดยเฉพาะโซนกลางเนี่ยจะเห็นนะถ้ามองเป็นชั้นก็1 2 3 4ถ้านับตรงข้างบนด้วยที่เป็นหอนาฬิกาเนี่ยก็เป็น 5แต่ปีกซ้ายปีกขวาที่เรามองอันนี้เรามองจากหน้าอาคารด้านหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะบอกว่าด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามี3ชั้นขวา3ชั้นมองอย่างนี้ปั๊บวิศวกรเราก็จะรู้ทันทีว่าตรงกลางเนี่ยหนักกว่าเพื่อนครับ
5ชั้น ค่ะ ค่ะ น้ำหนักรวมของอาคารนี้อยู่ที่
ประมาณคิดแบบประเภทเวลาเราคิดเผื่อแล้วนี่คือประมาณ 8,100 ตันเราต้องคิดเผื่อไว้มิฉะนั้นเราจะเตรียมแม่แรงไม่เพียงพอแม่แรงทั้งหมดใช้ทั้งหมด 412 ตัวมี capacity ตั้งแต่
ที่มัน
30 ตันไล่มา 30 ตัน 50 ตัน แล้วก็ 100 ตันหลักการคิดก็คือว่าอย่างน้อย safety factor ตั้งแต่ 4 เท่าขึ้นไปนะครับไม่งั้นยกไม่ขึ้นข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นแนวของการวางแม่แรงอันนี้พร้อมยกแล้วครับเพราะฉะนั้นจะเห็นแม่แรงวางแต่ละตำแหน่งครบทุกตำแหน่งแล้ว
คราวนี้ตอนยกเนี่ยเราก็ อาจจะมีการเอียงอะไรพวกนี้ฮะเราป้องกันยังไงฮะ
ครับ เรามีวิธีการป้องกันเรื่องของการเอียงตัวโดยเห็นเหล็กค้ำยันพวกนี้ไหมครับแล้วก็มีล้อดันไว้นะครับยังไงก็แล้วแต่เราคาดหวังว่าเราจะไม่ใช้ประโยชน์จากมันเพราะการยกที่ดีเราไม่ได้ยกควบภาพเราค่อยๆยกเพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่ไปเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับเขาจะขยับขึ้นในแนวดิ่งนะครับแล้วเรายกมีหน่วยเป็นมิลครั้งละเป็นมิลแต่ส่วนของมิลด้วยไม่ถึงมิลต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อที่ทำเผื่อไว้ นี่เรา
อาจารย์คะการยกเนี่ยใช้วิธีอะไรในการยกคะ
ใช้แม่แรงไฮดรอลิกในการที่เป็นตัวกำลังในการยกเพราะฉะนั้นการยกนี่จะต้องยกพร้อมๆกันเพราะถ้าเรายกด้านหนึ่งขึ้นยกอีกด้านมันสุดท้ายมันจะไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้ายกพร้อมๆกันเขาก็จะขึ้น
ค่ะ
อันนี้เราก็จะใช้คนเยอะมากประจำแม่แรง
ใช่ครับก็มีต่อสายออกมาให้คนโยกนะครับ
อ๋อ
อ๋อใช้เป็นคนโย
แม่แรงไฮดรอลิก
ก
ใช่ครับคนโยกแต่ว่าเป็นลักษณะที่ต่อสาย
ค่ะ
โยกทีละหลายตัว
มาให้คนโยกในจุดที่ปลอดภัยเราจะเห็นว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี้จะมีระยะห่างประมาณเมตร20เมตร
ผมสังเกต
ขาวๆนั่นอะไรฮะอาจารย์
30 ตัวกระจกนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เนี่ยนะฮะตัวสำคัญตัวนี้คือตัววัดเลยว่าอาคารเนี่ยขยับขึ้นไปกี่มิลแล้วสังเกตดูนะครับอันนี้เราเรียก parallax wire เรามีสเกลที่เป็นตัวสเกลวัดอยู่เดี๋ยวเราลงไปดูกันก็ได้นะครับสเกลตัวนี้ติดอยู่กับไม้มีกระจกติดด้วยทำไมต้องเอากระจกติดลงได้นะครับ
ได้ครับ
ลงได้ครับ เนี่ย อาจารย์จะเห็นว่านี่เป็นสเกลมีด้ายอยู่นี่เห็นไหมครับเห็นด้ายอยู่เราต้องให้ด้ายในกระจกกับด้ายตัวนี้ตรงกันไม่ว่าคนตัวสูงตัวเตี้ยอ่านจะต้องอ่านตัวเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ใช้กระจกมาในการทาบอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัว
ได้อยู่นะครับ มีได้อยู่นะฮะ
ช่วยบอกในการยกอาคารเราจะต้องมีตัวตรวจวัดว่ายกขึ้นไปเท่าไหร่แล้วแต่เวลายกแม่แรงนี่น้ำหนักของอาคารไม่เท่ากัน reaction ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการยกแม่แรงไม่ได้หมายความตัวหนึ่งอาจจะเบาขึ้นเกินมิลด้วยซ้ำแต่บางตัวยังไม่ถึงมิลจะทำยังไงให้ถึงมิลได้เนี่ยก็คือต้องเช็คจากตัวนี้ ทีนี้ระบบตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวเดียวเรายังใช้เซ็นเซอร์ในการวัดการขึ้นด้วยเพราะบางทีเรามองไม่เห็นอยู่ไกลมีกล้องอีกครับมีกล้องอีกแล้วยังมีตัววัดว่าขณะโยกมีการสั่นไหมมีตัววัดด้วยเป็นเซ็นเซอร์ด้วยตัวนี้วัดแนวดิ่งอีกต่างหากแต่ตัวที่บอกได้เร็วที่สุดคือ
ค่ะ
parallax ใช้ตัวนี้ต้องเป็นตัวหลักเลยเพราะฉะนั้นเราจะติดทุกตำแหน่งใช่มีความหมายมากครับ
อาจารย์คะ อาคารเดิมเนี่ยเคยมีเข็มอยู่ก่อนไหมคะ
มีครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังเราจะเห็นเข็ม
ค่ะ
อ๋อ
ของเดิมเนี่ยเป็นเข็มแนวตั้งแล้วแต่ความลึกของเข็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3เมตร3เมตร50เขาฝังแนวดิ่งจะไม่ใช่เสาเข็มแปรรูปไม่เหมือนอย่างอาคารสุนันทาลัยเขาแปรรูปไม้ละ อันนี้เราเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ในโถงกลางฮะ ที่เมื่อกี้เราดูจากข้างนอกก็จะเป็น5ชั้นนะว่างั้นอยู่ข้างบนนะครับตรงกับหอนาฬิกาบริเวณนี้จะเป็นโซนที่สำคัญมากเนื่องจากเป็นตัวที่หนักมากๆเพราะฉะนั้นระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างจะมาถูก
ว้าว
control อยู่ที่ตรงนี้อาคารหลังนี้เนี่ยที่จะติดเนี่ยนะขณะที่โยกเนี่ยภาวะนี้เราเรียกในแง่ทางวิศวกรรมเราบอกว่าภาวะที่ยังไม่ยกเนี่ยคือ static
ครับ
เรามีการถ่ายแรงทั้งหมดลงไปหาเสาเข็มโดยผ่านแม่แรงไปเรียบร้อยแล้วและโครงเหล็กเรียบร้อย
ครับ
ครับ
แต่ทันทีที่เราโยกแม่แรงมันเป็นกึ่ง dynamic เพราะฉะนั้นอาคารเนี่ยมีโอกาสสั่นไหวเหมือนเรายกถาดที่มีน้ำอยู่ในแก้วยกไปยังไงมันก็สั่นไอ้การสั่นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันจะถ่ายลงตามตัวอาคาร
อ๋อครับ
เราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นเราจะไปวัดที่ชั้น2ชั้น3ชั้น4แล้วเช็คดูว่าเขาสั่นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ทำให้เกิดการสลิปตัวสลิปจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้ บริเวณหลังคานเหล็กเห็นไหมฮะ
ครับ
ตรงบริเวณแถวนี้ มันจะเกิดการสลิป
มี shear flow
ใช่ถูกต้องครับมันก็จะเกิดการสลิปได้
ครับ
ถ้าเราไม่ control เราก็ต้องมาตรวจเช็ค คอยซ่อมมันอยู่ซึ่งมันไม่ใช่นะครับมันไม่เกาะกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญตัวที่จะ control คือ FMA ข้างบน control ที่ accelerometer ว่าค่าเกินเหวี่ยงเกินหรือเปล่าถ้าเกินปั๊บเราต้องหยุดพักหนึ่งน้ำในแก้วก็จะนิ่ง พอนิ่งปั๊บเราก็ยกต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์เป็นตัวสำคัญที่ใช้บอกว่าเราจะยกต่อเนื่องได้หรือไม่ครับ
อาจารย์ผมสังเกตเห็นมีรอยเจาะรูบนกำแพง
ขออนุญาตครับนำพามาให้เห็นตรงนี้นะครับ อาจารย์จะเห็นว่า ที่มีรอยเหมือนกับเป็นโค้งโค้งโค้งพวกนี้เราเรียกอาร์คเนื่องจากอาคารเนี่ยเป็นอิฐที่ซ้อนกันและรับน้ำหนักมันจะมีช่องว่างไม่ได้ความหมายคืออย่างนั้น
ครับ
การก่อสร้างอาคารในอดีตเนี่ยเรายังไม่มีเหล็กเหล็กจะทำหน้าที่รับแรงดึงถ้าในศัพท์ทางวิชาช่างก็คืออย่าให้เกิดแรงดึงในอิฐละกันตอนนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสังเกตได้วงโค้งข้างนอกเห็นไหมครับ
ครับ
เวลาเขาสร้าง
ใช่ใช่
มีช่องหน้าต่างเนี่ยเขาจะต้องมีวงโค้งและถ้าเกิดไม่มีวงโค้งก็ต้องเอาไม้มารองใต้อิฐเพราะไม้ให้ตัวทีนี้สภาพที่อาคารเนี่ยเขาวางอยู่ไม่มีช่องว่างอยู่ๆเราจะไปขุดเพื่อให้เกิดช่องว่างเพราะเราจะลงเสาเข็มมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันก็จะทำให้อิฐข้างล่างเนี่ยเกิดการดัดและแตก เราก็คิดวิธีการถ่ายแรงให้ล้อไปกับตัว คุณสมบัติของวัสดุ โดยการ ทำเป็นวงโค้ง เจาะรูทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้เป็นวงโค้งแต่เราต้องคำนวณวงโค้งนี้ถ่ายแรงมีวงโค้งเสร็จเราก็ขุดดินลงไปติดตั้งเข็มรูพวกนี้เนี่ยเป็นรูที่เราเกลาตอนนี้ประเด็นคือการถ่ายแรงในขณะยกเนี่ยแรงเนี่ยมันจะไม่จะกลับทิศทางกับภาวะที่นิ่งๆอย่างนี้พรุ่งนี้เนี่ยเริ่มมีการยกปั๊บแรงจะดันศูนย์ขึ้นมาเนื่องขณะดันศูนย์ขึ้นมาก็จะผ่านขอบวงโค้งขึ้นมามาดันตัวอิฐด้านบน เกิด stress concentration ระหว่างวัสดุที่แข็งคือคอนกรีตกับตัวอิฐไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ควรให้มันต่างกันมากเพราะฉะนั้นเราควรจะเกลา ตอนนี้ความหนาความสูงของเหนือหลังอาร์คเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่ก็เราใช้วิธีการคำนวณ การถ่ายแรงเป็นหลักการ
ก็เปิดทฤษ ฎีที่
ที่ผมคิดขึ้นมา virtual beam เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะเราก็เลยต้องมีการเกลาให้มันแข็งขึ้นเราเอาน้ำปูนอัดเข้าไปด้วย pressure
ในอิฐ
เข้าไปในอิฐแต่ว่ามันไม่ได้ไปที่ตัวเข้าไปแทรกในอิฐแต่มันไปแทรกระหว่างอิฐที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะก่อดีขนาดไหนมันจะมีช่องว่างเป็นตัวประสาน
ช่องว่างของอิฐ
Fill void หมดเลย
แล้วทำให้เขา rigid ขึ้นตรงนี้จะถี่หน่อยแต่หลังจากนั้นเกลาให้มันห่างหน่อยก็ไม่เป็นไร
Grouting ซีเมนต์ 500กว่าเอา 210 นะ
ไม่น้อยกว่า 210ไม่น้อยกว่า 210ก็โอเคแล้วครับเพราะยังไงก็มากกว่าอิฐครับมากกว่าอิฐ
ครับผม อิฐประมาณ35 36
อิฐจริงๆเอาไปทดสอบได้70กิโลกรัมต่อตารางเซนเมื่อเอาไปใช้ซีเมนต์ด้วยนะพอซีเมนต์ด้วยปั๊บเหลือ30
แล้ว
KSC
Strength ของอิฐนี่ต่ำมาก
เฉพาะตัวประสานนะฮะต่ำกว่าอีกนะครับ
เพราะมันก่อสร้างมา130กว่าปีแล้ว
โอ้ครับอันนี้134สมัยรัชกาลที่5ครับ ที่ผมพามาตรงนี้นะครับอิฐเนี่ยแม้เขาจะก่อเป็นผนังรับน้ำหนักแต่ว่าอาคารส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเสาอย่างเงี้ยนะครับเป็นอิฐล้วนเห็นไหมอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนเสา
เสาที่ก่อด้วยอิฐ
อิฐครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนจะไม่มีเสาเขาก็เทสเป็นเสารับเป็น compression load ทีนี้ประเด็นก็มักจะมีคำถามว่าในเมื่อไม่ต่อเนื่องและมีวงโค้งอย่างนี้โอเคของเดิมทำได้แล้วเวลาเราจะทำเข็มทำไงเราก็ทำเข็มข้างล่างเหมือนกันลองดูสิครับมีเสาเข็มรองใต้อยู่แล้วตรงไหนที่เราคิดว่าระหว่างคอลัมน์ไปจนถึงผนังหรือคอลัมน์ไปถึงคอลัมน์เนี้ยไม่แข็งแรงเราก็สามารถทำคานเหล็กเป็นตัวประสานอาจจะเดินมาดูตรงนี้อีกสักนิดนึงนะครับก็ตรงที่เรายืนเนี่ยเป็นอิฐนะครับเดิมของพื้นเดิมเลย on ground
รองรับด้วยอิฐ
ทีนี้เวลายกอาคารเนี่ยเราต้องระมัดระวังหลายตัวเพราะเนื่องจากว่าอิฐเนี่ย ไม่เหมือนวัสดุที่เป็นคอนกรีตที่มีความเป็น homogeneous เรากลัวว่าผนังนี่จะมีการถีบตัวออกหรือหดตัวเข้า เราก็ใช้สายสลิงตัวนั้นเป็นตัววัด
ฉีกขาดอ๋อ
อืม
โดยที่ลูกดิ่งตัวเบ้อเร่อเลย
สลิงเลย สองลูกก็ใช้ได้
แล้วเดี๋ยวมีสเกลวัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลายกเนี่ยนะครับ อย่างบางที่เนี่ยมีโคมไฟเป็นระยะลงมา นิ่งมากเลย
แสดงไม่เคลื่อนไหวเลย
ไม่เลยครับไม่รู้สึกเลย
แล้วก็มีกล้องอันนี้ด้วย
มีกล้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คของแต่ละตำแหน่งหนึ่งห้องจะมี1กล้อง เพราะฉะนั้นมี8 panel เราก็จะมี
กล้อง
8 กล้อง แต่การอ่านด้วยกล้องพวกนี้ช้าอาจารย์เขากว่าจะมาคำนวณก็เป็นชั่วโมง เสียเวลาในการยกอยู่
ตัวนี้เร็วสุด
ตัวนี้เร็วสุดครับ และตัวนี้เชื่อถือได้เพราะมันละเอียดเป็นมิล
ใช่
กล้องนี้ยิงไปที่สเกลตรงที่แปะด้านขวา
สเกลที่เห็นนั้นทั้งหมดแต่ real time จริงๆ คือเซนเซอร์ที่เป็น linear scale
อ๋อแล้วเห็นมีรอยเกา
อันนี้เป็นรอยแตกในอดีตที่มีอยู่เดิมของอิฐก่อเดี๋ยวไปดูอาคารซีเขามีรอยแตกของเขาอย่างนั้นอยู่ เราต้องเกาให้เขาประสานไว้ก่อนยก
ที่อาจารย์บอกว่าทะเนศ
ครับ
virtual beam ก็คือรูพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะสังเกตไหมครับ จะมีแค่ที่เป็นช่วงสามรูล่างนะความหนาตรงนั้นนะคือความหนาของคาน virtual beam ครับ
อ๋อที่เหลือก็เจาะห่างๆเอา
ห่างๆได้ไม่เป็นไรครับ ก็ที่พามาห้องนี้เพราะเมื่อกี้เราได้พูดถึง linear scale ตอนนี้เรามีเตรียมแท่นไว้แล้วเห็นไหมฮะติด4มุม4มุมนี่เลย แต่ละห้องก็จะมีไล่ไป เพราะฉะนั้นเขาจะวัดอันไหนเป็นผนังร่วมก็แค่จุดเดียว2มุม2ตำแหน่งในแต่ละห้องนะครับประโยชน์คือทำให้เราทราบว่ายกอาคารแล้วขึ้นเท่ากันไหม
มีทุกห้อง
ถ้าขึ้นไม่เท่ากันอาคารอาจจะร้าว ถ้าเขาเกิน limit ของเขาเขาก็จะร้าว ค่า deflection ratio อาจารย์อยู่ที่ประมาณที่ยอมรับได้คือไม่เกิน 2,500 หมายถึง ถ้าเกิดมีการ sag
อาจารย์เห็นแผ่นเหล็กเยอะแยะเลย
แผ่นเหล็กพวกนี้ใช้หนุนขณะที่ยกอาคารขึ้นแล้วเกิดช่องว่างขณะยกแม่แรงขึ้น เราเห็นเสาตัวกลางไหมครับ เสาตัวกลางกับเหล็กที่พาด
เสาเหล็ก
เวลายกแม่แรงปั๊บตัวนี้จะลอยขึ้นมาเกิดช่องว่าง
อ๋อไม่ได้เชื่อมติดกัน
เสร็จเรียบร้อยพอเกิดช่องว่างก็เอาตัวนี้สอดเพื่อกันแม่แรงถอยกลับหนุนตามไปเรื่อยมายกขึ้นมาปั๊บแล้วก็สอดแผ่นเหล็กเข้าไป
เราก็เอาตัว เสร็จแล้วเราก็เอาแมลงออก
พอเขาสุด stroke นึงประมาณ12 เซนจะต้องหดแม่แรงใช่ไหมเราก็จะอัดให้แน่นแล้วก็เอาแม่แรงออกทีละตัว
ที่เอาติด
แล้วเสร็จเรียบร้อยพอมาหด stroke เรียบร้อยหดแกนมันนะฮะเราก็หนุนตัวที่รองแม่แรงขึ้นไปสูงหน่อยแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปใหม่
ก็แค่เอาบีมเหล็กเนี่ยไปรองใต้แม่แรง
ครับได้แม่แรงแล้วตัวนี้ก็จับเข้าไปใหม่
แล้วก็ยกใหม่
มันก็จะเป็น step แบบนี้จนทั้งได้เมตร20แต่แน่นอนเราคงไม่ยกเมตร20เสร็จภายในวันเดียว เราอาจจะใช้เวลาในการยกแม่แรงเป็น 10 วัน แต่ความหมายก็คืออย่างน้อยที่สุดคือ 40 เซนเราจะต่อแกนกลางเหล็กขึ้นมา1ครั้ง
เหล็กที่กองไว้อยู่ข้างหน้า
เกณฑ์เก่า
ใช่ครับ แน่นอนครับก็ต้องมีการประกับให้แข็งแรงพอเราต่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ยกต่ออีก 40 เซนที่นี่แผนอย่างนั้นเป็น 80 ทีนี้มันสูงแล้วถูกไหมครับ เราต้องเช็คเลย KLOR พอป่ะเริ่มเกิด compression เนื่องจากเสาตัวกลางตัวเดียวไม่ไหวแล้ว คราวนี้พอถึง 80 เซนเราต่อเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
แต่คราวนี้ 80 เซน stand alone ไม่ได้แล้ว
ครับ
ต้อง brace แล้ว brace เพื่อให้เพื่อนๆข้างๆ มาช่วยทำหน้าที่กับเสาต้นกลาง
อ๋อฮะ
หลังจากนั้นเราถึงจะยกต่อให้ครบเมตร20
พอได้ไม่20แล้วต้องเปลี่ยน section เหล็กไหม
ไม่ต้องครับเพราะเราคำนวณเผื่อไว้แล้วเพราะท้ายที่สุดเราพอครบเมตร20ไอ้ตรงตำแหน่งแม่แรงก็จะมี
อ๋อ
เหล็กแบบนั้นก็ไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเพิ่ม section ขั้นตอนเป็นอย่างนั้นครับเชิญครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังสักนิดนึงครับจะได้เห็นภาพข้างหลังเดี๋ยวเราเดินออกทางด้านนี้ดีกว่าไหมครับที่ผมมาตรงนี้เนี่ยเป็นช่องบันไดวันนี้ ก่อนยกนี่ก็ต้องมีขึ้นไปตรวจกำแพงผนังอะผนังข้างบนเนี่ยเขาจะ แคบคือความกว้างจะน้อยกว่าข้างล่าง
อืม
นะครับแต่ที่สำคัญคือมีบางผนังเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปถึง3ชั้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดวีคเราต้องไปดูเสถียรภาพของผนังนั้น
ครับ
ว่าผนังนั้นเนี่ย มีตรงไหนที่เราจะต้อง เป็นห่วงตรงไหนไหมต้องค้ำยันต้องอะไรไหม
ครับ
แล้วก็เป็นจุดสังเกตว่าขณะยกไปผนังมีประเด็นไหม
ข้างหลังนี้อาจารย์มี เสริม bracing อะไรเป็นพิเศษ
คือจริงๆแล้วตัวนี้จะเหมือนข้างหน้าเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นช่องเปิดของเดิมเนี่ยเขาควรจะทำเป็นวงโค้งอ่ะ แต่ว่าถ้าเขาไม่มีเป็นวงโค้งก็จะต้องมีไม้หนุนอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเอาไม้อะไรพวกนั้นออกเพราะฉะนั้นเราต้องค้ำที่สำคัญคือเราต้องกดเสาเข็มลงด้านล่างขณะที่ดันขึ้นปั๊บเฉพาะแค่ตัวคานตัวนี้ตัวเดียวมันรับไม่ได้เราต้องถ่ายน้ำหนักขึ้นข้างบน
ครับ ครับ
ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นรับ compression จากการดันข้างล่างขึ้นมาไปถึงข้างบน ตามที่ทางพี่ถามผม
ครับ
ว่าอาคารหลังนี้เนี่ยตรงไหนน้ำหนักลงมากที่สุดซึ่งจุดตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่เวลาเราดูในการยกอาคารตัวนี้จะต้องขึ้นถ้าไม่ขึ้นกลายเป็นตัวอื่นขึ้นแล้วตัวนี้ไม่ขึ้นก็ร้าวตำแหน่งที่หนักมากที่สุดคือตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งนี้เลย
ตรงหัวมุมนี่เลย
มันเป็นผนัง วิ่งตลอดแนวถูกไหมครับ
ครับ
และยังมีผนังเนี่ยวิ่งเข้าไปอีกมันเป็นการเสริมตรงตำแหน่งนี้
สองแนว
จะสังเกตมีแม่แรงเพียบเลยเป็นแม่แรงหลักในการยกหมายความว่าอะไรครับจังหวะในการโยกจะต้องเป็นตัวชี้นำครับ
ก็หมายความว่าตรงเนี้ยยกเท่าไหร่จุดอื่นต้องยกเท่านั้นเพราะเราใช้
ต้องยกเท่านั้น เป็นมิลในการ control
ที่
รอยร้าวเก่าๆที่มีอยู่แล้วนี่อาจารย์จัดการแล้ว
ครับ ต้องเกาเรียบร้อยแล้วครับ
ไหมฮะ ครับผม
อันนี้เป็นรอยร้าวเดิม
เดิมครับ
เขาก็ฉีดน้ำปูนเข้าไป
เห็นรอยเจาะนะครับอัดน้ำปูนเข้าไป
ปูนไปเพื่อ
เราจะเห็นว่าเรามีกล้องตำแหน่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหมครับแต่ก็ยังไม่ได้เอาตัวกล้องมาตั้งตำแหน่งนี้ครับใช้กล้อง
แข็งแรงมากขึ้น
theodolite กล้องวัดมุมแนวดิ่งได้วัดอะไรครับวัดความขนาดยกว่าดิ่งเขาได้ไหมเมื่อกี้เราพูดถึงแต่ระยะยกกับด้านซ้ายขวาแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องคิ้วเราจะมองเห็นว่า
อ๋อ
ขอบนอกสุดของตัวเสาอาคารด้านนี้สังเกตไหมครับว่าเสาตัวล่างใหญ่ตัวบนเล็กแล้วสอบเข้าไปเรื่อย
ใหญ่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปรากฏว่าเช็คดิ่งอย่างนี้เช็คลำบากแต่เมื่อวานซืนผมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเอาลูกดิ่งเช็คจากขอบหน้าต่างตัวบนเลยปรากฏว่าได้แนวเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช็คดิ่งแนวที่แถบขอบหน้าต่าง
ขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างที่มันตรงกัน
ที่ได้ดิ่งก็ใช้กล้อง theodolite เช็ค
อ๋อ
ในระหว่างที่ยก
ก็คือกวาดจากขอบหน้าต่างนี่ขึ้นไป
ขึ้นไปเลยครับเห็นไหมเราจะมีเช็คหลายตัวมากนะ
ข้างบนเขาเจาะ
เขาเก้าหมดแล้วครับ เห็นรอยปูนนะครับเห็นไหม parallax สำคัญจึงต้องมีทุกจุดของตัวแม่แรงหลักโดยสีเหลืองคือแม่แรงหลักนะครับ
ทุกคนที่โยกก็ต้องอ่านค่าพาราแลก
ใช่ครับแต่เราจะมี lineman มาอ่านเร็วกว่ากล้องแน่นอนนะฮะ
อาจารย์ฮะโครงการนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสะพาน ไม้ตรงนู้นก็มีนี่อันนี้ด้านซ้ายมือเราคืออาคาร A ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อาคาร B
ดี
นะครับเราตั้งชื่ออย่างนั้น A กับ B เนี่ยมีสะพานไม้เชื่อมต่ออยู่
อืม
และทำนองเดียวกัน B กับ C ก็มีสะพานไม้เชื่อมต่อ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้แน่นอนครับเขาชำรุดอยู่เดินไม่ได้อยู่เดิมแล้วเขาก็ต้องรื้อออกเราจึงไม่เห็นตรงนี้อยู่แต่ภาพเก่าๆเราจะเห็นมีสะพานเชื่อมต่ออยู่
อาจารย์ sample อิฐพวกนี้ที่ไปส่งทดสอบนี่จากอาคารสามหลังสี่หลังเลยนะ
ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะอาคาร
ถ้าเหลือ
B
เออ
อืม
ที่กดได้ 70 KSC นะครับแต่เวลาเราถอดไปเนี่ยถอดไปเพียงเป็นแต่ละก้อนเนี่ยเรารู้แค่อิฐ แต่ตัว cement paste ตัวประสาน เราควรจะถอดไปทั้งแผงตอนหลังเราถอดไป5แถว
ครับ
นะครับไปกด
อืม
เราพบเลยว่าเหลืออยู่ที่ประมาณ 36 KSC
เพจมันไม่แข็งเท่าอิฐ
ครับไม่เข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัว control จริงๆไม่ใช่อิฐแล้วกลายเป็น
เป็นเพจ
cement paste เดี๋ยวไปดูต้นไม้ต้นนู้นเห็นไหมฮะเขาบอกต้นหูกวาง ต้นหูกวาง
อ๋อต้นนี้เหรอครับ
ครับอยู่ตั้งแต่อาจจะก่อนที่จะสร้างอาคารด้วยซ้ำ4ปีเป็นอย่างน้อย
แต่ว่าต้นหูกวางต้นนี้อายุ130 ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นในแบบแปลนเราจะเห็นว่าเขามีการอนุรักษ์ ต้นไม้ต้นนี้ไว้ด้วย ครับ
คือพออาจารย์ทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวกรมศิลป์เนี่ยก็จะมีบริษัทผู้รับเหมาด้านอนุรักษ์เนี่ยมาทำต่อครับ
คือเป็นทางบริษัท owner คือ U-City เนี่ยว่าจ้างให้บริษัทที่อนุรักษ์มาทำ
คือหน้าที่เราก็มีหน้าที่ทำให้มันแข็งแรงแล้วก็ยกให้
นะครับ ยกให้สูงขึ้น
โครงสร้าง
ครับ
หน้าที่หลักๆคือยกให้สูง
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะพาไปดูตึก
ตามที่ต้องการ
C หรือ
เนี่ยตึก C เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วเราไปดู
ที่บอกว่าจะดูเรื่องรอยร้าวเรื่องอะไร
คราวนี้เราเดินไปดูนะครับเราเดินไปดูตรงนี้บ้าง
ไปดูอาคาร C นะคะ อีกอาคารหนึ่ง เราอยู่ที่อาคารหลักอาคาร B แล้วนะคะมี A B C ตอนนี้เราจะไปดูที่อาคาร C ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าเนื่องจากผนังบางเราจึงเกลาเยอะ
อืมครับผม
ครับ
นะครับ
อาจารย์คะนี่คืออิฐที่เป็นอิฐเดิม
ครับ อีกเดิมหมดครับขนาดเท่ากันเพียงแต่ความหนาผนังเนี่ยแค่60
เป็น อ๋อ
เซน ผนังตรงนั้นหนาตั้ง80
บางกว่า
เซนเกือบเมตร
ค่ะ
นี่คือลักษณะเดิมใช่ไหมก่อนที่จะมีคาน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก่อนมีคานลักษณะแบบนี้ เขาจะยุ่ยกว่าด้วยซ้ำ
คือเมื่อกี้เราไปดูตรงนู้นเนี่ยก็บอกว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆคอนกรีตแล้ว
เป็นคอนกรีตแล้วอาคารหลังนี้เนี่ยน้ำหนักไม่เยอะเราไม่ได้ใช้อาร์ค
อ๋อเราก็เลยไม่เอาอิฐออก
อืม
ไม่อาร์คเราใช้วิธีการแบบที่บอกกระสอบไม้แต่กลายเป็นเหล็กแทน
เอาบีมรับเลย ก็แสดงว่าเราก็มีการเกา
ใช่ครับเกลาครับเดี๋ยวผมดูตรงนู้นนิดนึงฮะมีรอยร้าวให้ดูหรือเปล่า อาจารย์ครับอาจารย์รบกวนมาทางนี้
อันนี้มีการค้ำยันหน้าต่างด้วย
ต้องมีค้ำยันหน้าต่างด้วยเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวเรากดเสาเข็มด้านล่างเห็นไหมฮะมีเสาเข็มอยู่ด้านล่างใต้ช่องเปิด
อ๋อครับ
ถ้าเรากดเสาเข็มด้านใต้ช่องเปิดแล้วเราไม่ค้ำตัวนี้รับรองได้ช่องเปิดเนี้ย แตกใช่ครับทำไมผนังนี้ต้องเกลาเยอะก็เพราะว่าผนังนี้ไม่ต่อถึงชั้นบน
อืม
มีแค่แผงนี้แผงเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเอาแม่แรงไฮดรอลิกดันผนังนี้เนี่ย น้ำหนัก ไม่พอ
เป็นดีบีม
มาเป็นดีบีมเฉยๆมันไม่ใช่ยันขึ้นไปถึงข้างบนนะครับมันเป็นเกาะอยู่ เดี๋ยวเราไปดูปีกทางด้านนู้นบ้างครับสองเรื่องที่จะดูตรงจากตำแหน่งนี้ก็คืออันแรกคือรอยร้าว
รอยร้าวขวาง
อ๋อ
เห็นไหมฮะรอยร้าวอย่างเงี้ยลากเส้นตั้งฉากกับรอยร้าวมันจะชี้มาว่าด้านนี้ทรุดแถบนี้ไม่มีรอยร้าวเลยเห็นไหมฮะแสดงว่าเขาไปด้วยกันแต่ตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยอมลงด้วย
ไม่ยอม
ไม่ยอมลงด้วยเกิดจากอะไรก็มีต้นไม้ต้นโพอยู่ด้านหลังอีกอันหนึ่งก็อยากจะให้
ทรุด
อาจารย์ดูเนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่คือเสาเข็มครับที่เอาขึ้นมา
อ๋อเสาเข็มที่บอกว่า
อ๋อเป็นเข็มเก่า
เสาเข็มที่จะมาจากนั่นเลยเนี่ยเห็นไหมบากปลายไม้แหลมด้วย
อ๋อ นี่ของจริงเลย
เมตรต่อนะครับ
อืม
นะครับขนาดไม่เท่ากันอย่างเงี้ยไม่ได้แปรรูป
ครับ
มีบางส่วนที่เขาทำบันทึกทุกแผ่นนะครับมีหมายเลขเก็บ นะครับ
วันนี้เรามาอีกวันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่อยู่ในระหว่างการยกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทราบถึงเทคนิคในวันที่ยกจริง ๆ เลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ
อาจารย์ช่วยนำดูหน่อยนะครับมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เนี่ยเรายกมา3วันแล้วฮะวันแรกเนี่ยเรายกได้9เซน6มิลวันที่2เนี่ยเรายกอีกเบ็ดเสร็จรวมคือ29เซน
ครับผม
ก็เกือบ20เซนเฉพาะวันที่2นะครับแล้ววันนี้เราจะยกอีกประมาณ11เซน
ครับ
เพื่อให้ได้40เซนแล้วเราก็จะต่อเหล็กและช่วงต่ออาจจะใช้เวลาประมาณ3วัน
ครับ
แล้วเราก็จะมายกต่อจาก 40ไป
ครับ ครับ
80แล้วก็ต่ออีก หลังจากนั้นก็มา80ต่อไปเป็นเมตร20ก็จบเราก็ทำขั้นตอนเป็นอย่างนี้ 3ลำดับใหญ่
ครับ ดูตอนนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือ
ๆเหลืองที่เห็นก็เป็นตัวที่เราเข้าไปหนุนแทนแสดงว่าเรามีการยกขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับวันแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอยู่เป็นเหล็กสีดำแล้วก็เสริมเป็นสีเหลืองแล้วโอ้ตอนนี้ถ้าเกิดได้ยินเสียงข้างในเนี่ยเริ่มจะยกอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
อาจารย์ช่วยนำเข้าดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับเชิญครับ
การยก1ชุดมี9ครั้งนะครับ
ก็เอาเลิกหน่อยว่าเป็น9ครั้ง
2 3โยก
เนี่ยครับเราก็จะมีการโยกพร้อมๆกัน
โยก
แต่ไม่ว่าเราจะโยกพร้อมกันยังไงก็แล้วแต่ระยะยกไม่มีทางเท่ากัน
2
อืม
เนื่องจากโหลดที่ลง
โยก
อืม
นะครับและขนาดแม่แรงที่ใช้ถึงแม้เราจะใช้แม่แรงเท่ากันก็ยังไม่เท่ากันอีก
3
อืมครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ลงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ตรงช่องที่เป็นหน้าต่างเราไม่ยกเห็นไหมครับ
โยก 4
ครับผม
ช่องที่เป็นหน้าต่างเนี่ยเราไม่ยก
โยก
ครับ ยกไม่ได้ถ้ายกเลยมันจะ
5
ครับเพราะถ้ายกปั๊บตรงนี้ น้ำหนักมันน้อย
โยก
ช่องหน้าต่างเนี่ยน้ำหนักน้อยไปยกปั๊บเนี่ยมันจะโกงเลย
อืม
6
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยกแต่เรามาต๋งตามเขาเรียกตาม
คือพอยกขึ้นไปชนตรงนี้แล้ว
7
ครับ
ตัวอื่นค่อยโยกตามขึ้นไปให้แนบให้มันเสมอให้มัน
ถ้ายกตามไม่ไป ครับ
โยก
เสมอกัน
ยกทีหลังได้
ยกทีหลังได้
เรียกว่ามีตัวหลักกับตัว
8
ครับ
รองนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอเขาโยกเสร็จปั๊บเนี่ยเรา
โยก 9
ครับ
อย่างเงี้ยครับพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มอ๋ออันนี้ก็จะโยกต่ออีกฮะกลุ่มนี้
1 2 3 โยก
มีเสริมอีกเพราะอะไรครับเพราะโซนเนี้ยเป็นโซนที่หนักมาก 5 ชั้นนะฮะ หยุดแค่9แต่ตรงนี้ต้องโยกต่อเพราะว่า เขาขึ้นไม่ทันเขา
น้ำหนักเยอะกว่า
โยก9เท่ากันยังไม่ทันเขาทั้งที่แม่แรงเนี่ยใหญ่กว่ายังไงไม่ทันพอไม่ทันเขาเลยต้องโยกเสริมแบบนี้
โยก 15
แล้วเรามาดูสิครับมีเซ็นเซอร์
ครับอาจารย์ดูอะไรครับเนี่ย
เซ็นเซอร์ตัวซ้ายเนี่ยที่เห็นในกล้องเนี่ยพวกนี้ล็อกวัด velocity กับความเร่ง ตัวขวาเนี่ยจะติดอยู่ 20 ตำแหน่งอาจารย์จะเห็นตามจุดต่างๆให้ลูกชายผมอธิบาย
เซนเซอร์ที่วัดระยะยกครับมันก็จะวัดออกมาเป็นหน่วยเซนติเมตร ทีนี้ผมก็เอามาพลอตเป็นตัวรูปตึกเพื่อดูว่าขึ้นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วอันที่2เนี่ยก็จะเป็น box plot ครับก็คือเอา ค่าเซนเซอร์ทั้งหมด 20 ตัวเราเนี่ยมา หาค่า median แล้วก็ พออยู่ในรูปแบบกราฟอย่างนี้เราจะตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ตำแหน่งเซนเซอร์ S17 ซึ่งก็คือนำกว่าเขาเพื่อนแต่ว่า
อันอื่นยังช้าอยู่
ใช่ครับแต่ว่า ก็ไม่ได้นำมากมันแค่มิลเดียวเราก็ยังปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปได้
ครับ ครับระหว่างที่รอโยกอยู่นี้เราก็มาคอยเช็คระดับใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องโยกเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับถ้าเกิดมีอันไหนที่มันต่ำเกินไป
ใช่ครับแล้วก็ไปเพิ่มแต่อาจจะไม่ได้สรุปในครั้งเดียวอาจจะรอดูพฤติกรรมเขาก่อน
ครับ
ไหนลองขอดูตัวที่อยู่ปีกขวาของอาร์ตให้อาจารย์ดูหน่อยอยู่ปีกทางด้านนู้นครับอาจารย์
โอเค คราวนี้ ทางด้านนะครับ
ด้านนู้นเราจะเห็นว่าของเขาเนี่ยเขาต้อง control เป็นพิเศษเพราะว่าด้านนั้นเนี่ยยกไม่กี่ทีมันขึ้นเยอะเลย
คือ ตัวที่ล้ำกว่าคนอื่นเขาจะเป็น S14
ตำแหน่งไหนฮะตำแหน่งนี้นะฮะสูงเกินไป
ก็คือด้านนี้
อ๋อครับจะว่าสูงเกินไปก็ไม่ถึง
มุมสุดเลยครับ
ครับ
มิลนะฮะ
ใช่ครับ
คราวนี้ตัวอื่นก็พยายามจะปรับ
ก็คือพูดง่าย control ไม่เกิน2 มิล
นะครับผมตัวสีแดงนั่นอะไรครับ
เป็นตัวที่มากกว่า median ครับ
โอเคครับ
ก็จะมี mark ไว้
ก็จะมี mark ไว้
เราปล่อยไว้เพราะว่า อาจจะเป็นพฤติกรรมของตัวอาคารด้วยอาจจะไม่ได้ดูในครั้งเดียวดูครั้งสองครั้งถ้าเขามีสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะไปให้เขาปรับ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ตัวเซ็นเซอร์วัด ความเร่งของอาคาร
ครับ
อันนี้จะเป็นความเร่ง
อันนี้บอกอะไรเอ่ยฮะ
เราดูว่า ตึกมันมีการส่ายตัวไปทางทิศทางไหนบ้างครับ
สีฟ้านี่คือทิศทางด้านไหนฮะ
สีฟ้าคือแกน Z ครับ
Z นี่คือ
ดิ่งฮะดิ่ง
แนวตั้งนะครับ
สีเหลืองมันจะเป็นแกนทางทิศเหนือ
ครับ
ส่วนสีม่วงจะเป็นแกนทางทิศตะวันออก
เหลืองกับม่วงนี่แนวราบว่าเขย่าตามแนวราบหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ครับอ๋อนี่เราเห็นว่าสีฟ้านี่คือเขย่ามากกว่าใครครับเพื่อน
เขย่าน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อ
ครับใช่เป็นปกติเลยฮะ
ฮะ
กี้มีคน
เป็นปกติ
มีการโยก
เดิน แล้วก็ ตรงเหล็ก
ไหนลองขย่มทีที่ตรงนั้นนะเราจะเห็นขึ้น
อันนี้คือติดไว้ข้างบนครับ
ครับ ครับมีอุปกรณ์หลายๆอย่างช่วยเราดูนะฮะว่า
ช่วยเรานอกจากนั้นเราก็มีกล้องระดับที่เราใช้เช็คอยู่ทั้งหมด8ห้อง
ครับ ทุกอย่างนี่ปรับจนนิ่งหมดหรือยังครับ
ครับนิ่งครับทุกครั้งก่อนยกจะต้องนิ่งเพราะฉะนั้นก่อนจะยกเนี่ยเห็นไหมฮะคลื่นสัญญาณการสั่นในแนว
จะยก ฮะ
Z เนี่ยจะต้องอยู่เหมือนกับเป็นเอเวอเรสของเขาที่เขาอยู่เดิมจะต้องนิ่งก่อนเราถึงจะยกต่อ
ครับผมโอ้ในช่องนี้ก็ตัวที่เป็นสีแดงเมื่อกี้ก็หายไปแล้วคือเขาปรับ adjust แล้ว
ครับครับ ครับผมครับผม
นะครับตอนนี้เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับนะฮะ
ครับผม
โอเคนะฮะ
อาจจะมีบางตัวขยับบ้างนี่แหละครับก็เป็นขั้นตอนโดยทั่วไป นะฮะ
นะครับก็คือพอยกเสร็จแล้วอาจารย์ยังไงครับไปสอดแผ่นเหล็ก
สอดแผ่นเหล็กครับสอดแผ่นเหล็ก
เพื่อหนุนเอาไว้รองไว้รองไว้
ครับ ครับโยกตัวหลักแล้วก็มันหนุนตัวรองแล้วก็สอดแผ่นเหล็กตลอดเราก็ยกไปอย่างนี้ครับจนกระทั่งได้สุดก้านของมัน
ครับ
ก้านของเขาที่12 เซนก็หยุดแค่ประมาณ10 เซน
ครับ
แล้วก็เริ่มปลดแม่แรงโดยการอัดแผ่นเหล็กให้เรียบร้อยแล้วก็ปลดแม่แรงแล้วก็สอดแม่แรงใหม่หลังจากที่เราปลดออกมาแล้วนะครับ
ครับผม โอเคครับผม วันนี้เสร็จแล้วนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ1 เมตร 20 ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ 1 เมตร 20นะครับ
ครับยกได้ตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้แล้วตอนนี้เราจะเห็นว่าพอยกเสร็จเรียบร้อยเราก็ต่อเหล็กเอาแม่แรงออกครับแล้วก็ผูกปลอกแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเรามีการเทคอนกรีตมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
ครับ เหล็กปอก อ๋อนี่ไล่เทอยู่
นี่คือการครับแล้วเรามีการตัด bracing
นี่อาจารย์เข้าทุกวันเลยไหมครับเนี่ย
ก็เข้ามาเฉพาะช่วงยกกับช่วงสำคัญเช่นบางครั้งเนี่ยมีบางตำแหน่งที่เราคิดว่าเราจะต้องเพิ่มเติมอะไร
มีวิศวกรช่วยดูแล
สำหรับงานนี้ มีวิศวกรอยู่หลายท่านที่อยู่ในนี้ช่วยกันดูแลนะครับ
ครับผม อาจารย์มีงานตั้งเยอะตั้งแยะทุกๆงานไหมที่อาจารย์ต้องไปดูเอง
อ๋อไม่ทุกงานฮะเฉพาะบางงาน อย่างเช่นงานใหญ่ๆลักษณะแบบนี้เราเองอาจจำเป็นที่จะต้องมา concentrate มาดูจุดสำคัญสำคัญแต่ไม่สามารถอยู่ทุกวันได้เพราะงานอย่างอื่นเราเยอะจะมีวิศวกรดูแลซึ่งผมอาจจะไม่ได้เข้าเลยด้วยซ้ำก็เป็นลักษณะแบบนั้น
งาน โอ้ผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงกำหนดเสร็จสมบูรณ์แล้วใกล้ส่งงานแล้ว
ครับผม
ตอนนี้กำลังเข้าแบบหล่ออยู่เลยครับอาจารย์
ด้านหลัง ใช่ครับใช่ครับกำลังเข้าแบบรอ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านเลขาธิการของวิศวกรรมสถานมาเยี่ยมด้วยและท่านอาจารย์ก็เป็นประธานสาขาโยธาวิศวกรรมสถาน
ขอบคุณครับอาจารย์
นะครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับวันนี้มาให้ความรู้
ครับ
คือเราอยากให้วิศวกร
ครับ
รู้เรื่องการยกตึกแล้วก็โดยเฉพาะที่เป็นอาคารอายุนานขนาด130
ครับ ครับยินดีครับ
ปีขึ้นไปสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5
การยกอาคารโรงภาษีร้อยชักสามในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากอาจารย์ธเนศ วีระศิริเป็นอย่างมากค่ะ และขอบคุณเทคนิคจากบริษัท ฟีเนสซอยเทสติ้งนะคะ ขอบคุณ PPS และ UCity ที่ให้โอกาส Changroo มาถ่ายทำในวันนี้ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ